À cứ mình
มามาพี่น้องมา
Anh phật ra
จวดอะไรมาเนี่ย
3 nè 4 kèo thùng.
อยู่น้ำไอเตาคือเก่าพี่น้อง
3 nè 4 kèo thùng anh thả
กัดไรของไหน ลี
Anh phá bà
จะเท
โดนเลี้ยวคำที่ให้บาจุพองคนนาเลียจะเธอ มาคำ
ไม่จะเปิ้ลไม่จะเอาใจมืออย่างจะมาพัดพอเครียดตนะ
มามาพี่น้องมา
มันเกมทุ่งเลย
ในท่านจำไม่ไทยเคยจะอุ้ยคนเป็นคนเอา
ได้เด้
อะไรเด้
จะได้ง่าย
มามาน้ำไอเตา
เพื่อรอด
กีฬาสว่างบ้านเองเป็นเอาตรับกี่บ้า
เต้เธอไอ้นั่นที่เราเป็นมังซูต่อชีวิตเยอะเลย
อู้สุดยอดพี่น้อง
เธอมุกแบบโฮสเลย
แบมัวรอ
ลูกน้อยยังมั่วแต่
น่าทายยังวะ
เราทำไม
เอาอุ้ยแบบบอลตีเนี่ยก็อ้วนแท้แหละ
กลนแบบ
ตาอ้วนอะไรจะเลยเนาะ
วันนึงครับเฮ้ยระมุดบัวหัวกลนนะปีก
กลั้นไปแรงนะปี
ซีกันหน่อย
เต้อันนู้นก็เวียซื้อเวียกับซื้อลิดบ้านนะเวียคนละแบบไหน
แบงค์ก่อนหนูแบงค์จะแบงค์มันเตะมั่วหนูโซนเยื่อยหนูเตะเอิง
เวียกลั้นเวียคนละแบบเด้อ
เบมาระมัวพ่วงเบมัวโจ๊บเบมาระมัวยัง สุดยอดพี่น้อง เป็นไงอาจารย์สุดบ่มันนี่สุดบ่
เนี่ยสักนี่ทางเยอะช่วงมาสักนี่
บ่หยอดรึงในจังงานอย่ารึง
เทปก็จะไปไหนเราตกก้อนสุดท้าย เราจะสักเดียว
เนื้อติดมันพี่น้องตัวนี้โอ้เนื้อเน้นๆเลย สุดยอด โจทย์ก็นี่สิมีอีกบ่ อ๋อไอ้เต้า ค่อยๆเด้อค่อยๆ อร่อย
อร่อย
<laughs> อร่อย เดี๋ยวชิมเหมือนกัน
อร่อยมากเลย
ด้วย
ปบดูเลย โอ้ย เอ็มนู้เฮา
จานขาสุดรสจังหน่อยป่ะ เอาพี่อาร์ม
จัดไป มา
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
บ้านไตรเอ่ย บ้านไตรเอ่ย
ตรับไตร
จุดไตรจะไทยอ่ะ
มาให้
อืม
ดาบโรย
ไปรุคลัมหน่อยมัวอุ้ย
ล่าได้ได้แต่โก
อืม สุดยอดนะ เออ หอมดีจังหน่อย
Tao sẽ gì cái roti stum tuk la nào sẽ nào. Tuk la sốt ấy tao ui mơ sẽ này.
Không bỏ.
Tin rock bệt muôn nè mua gì cần
mà
hay man thế.
Mà
bên bè
อยู่กับ หัวหน้าฤทธิ์คือเก่าครับ
จ้า สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอด
มา อยู่กับหัวหน้าเลียคือเก่าครับ ชอบเลีย
สิลองงัว
วางแผงแข่งโต ดิ่งหนึ่งรีสอร์ทอะไรสินะ ชาวห้องเราเป็นกลาง
อีกแล้ว
Tao cho em cả cùng cả gần thì hay anh rồi.
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อยู่กับหัวหน้าเลียคือเรา ไม่ตายครับ
ได้
ไม่จริง
ใส่นี่นะ
เนี่ยดักค้างอยู่ใช่
ไม่ค่อยจริงใช่เลยหกละ
เอาพี่เต้าเอา
ละมวยดามันจะจงโห
ไม่ต้องดักเครื่องกันดอหรืออุ้ย
มันเป็นจังซี่อาจารย์นั่นแหละ
ดูอยู่ปังเนาะ
Anu amre nak hanya deh.
Đó. แปลกปัดมน
การสมุกจู้อะไร
งามงามพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยลงคลิปบ่มีเงินซื้อ <laughs> มีเงินมื้อใดซื้อมื้อนั้นละ
ตลอดตะลุมยังสินะ ตลอดตลอดเดี๋ยวตลอดตะลุม
ยอดสุดยอดพี่น้อง
รถรุ่มตรง
บันดักใบโตให้ช้ำนี่
แซ่บครับ
โอ้ย
ลือซูนแบบชุด
โอ้ดังดีแฮงเนื้อ
เดี๋ยวตอนนู้นได้ยังจะง่ายเนอะ
กระบะเท้า
ตอนไปเลย
บาตามโมนเป็นซี่กดแบบโคตรนะเป๊ะว่ะ
ยาเรา
ซีมิตาเอจ้ะเนาะ
ยังเดียวครับ
อ่า
จะเกินมั้ง
เอ็มบาเบอร์
จักกันได้
เคลิมปันบาดใด
โอ้ยปันพี่ป๊อบซ้อมนกเลย
ตอนนี้แห้งตัวนี้ แซ่บ
ไม่ไทยอยู่มาลี
เฮ้ย กระเดา
ไม่เยอะเปรียด
โจ้ย้อยติด
ข้าวข้าวเนาะ
พวกเขาหลัง
พอลำเรียนได้
Ừ, anh nó à hầm nâng cái bàn bên.
Ô, cái bò thở.
Ồ, mua nha vào cái bàn la này hai.
โอ้ยเครื่องมาไอ้
ไปกับบาลาแล่งอันนี้ดื้อทำไมชิบหาย
เครื่องมายังไงเลยจุ๊บ
ในเวนยู
เรียงเลย
นัวคอลัมบอหัวนัวซอยยืมคอลัม
เออดิ
Cái bò.
ไอ้ยังจะห้าหรือฟัง
สุดยอดสุดยอด
អាយយ
Cái nó rơi sắp phi ha cả.
มันได้จังซี่
โอ้ผมគេចាប់ចងទៅម្នាក់មួយតូមួយតូរាប់ដុំរាប់ដុំ
ใส่
ត្រូវ
ណាអាណា
ខ្វាញ
อายุไม่ตัวดมยังรู้ละเด้อยังรู้มืออย่างเศร้าให้
អាការយកទៅឲ្យរាប់ដុំមួយតូអាទូច
เลยไม่ต้อง
ធំអញហើយបាទ
អូ
បញ្ជីលចេម
អូខ្ញុំចិញ្ចឹមដាក់នោះយ៉ាងល្អហ្នឹងគឺเอาเป็นខ្ញុំអូនចេះទៅមួយតូ
ហើយទៅអ៊ូ
យូកុំមួយទៅ
ចេះដាក់ក៏ដាក់នោះrất làដាក់
เกิดปืนใจกันไหมเฮ้ยเดี๋ยวนี้
แบบมือก็ชอบแต่เช้าเช้าเพียวๆแม่
อาการรอยงับ
rồi bật lên
รอยงับให้มัน
อืม
รอย
ចុះ
อืม
อาการเลือดไตรตัวอาการต่างประอากาศน้องดับดมน้องไฟบาทเลือดปลาอยู่นังทอง
មកលក់អញឡើងប៉ះខាងយំ
ยังกระจือ
អូពីងបានមួយយ៉ាងហូមហើយ
ខាងយំ
ពីចាំមិនបានណាមួយ
ទៅជួលយំលក់ឲ្យយើង
ไปเอาไตรด้วยแบบ
តែរឿងអូ
ก็เต้น
តើ
โอ้ก็เลย
ហើយผมយូរទៅចិត្តទៅបានហើយ
โอ้ย
បានបានពោះលើនោះ
เฮ้ยในเตาโอ้
มัน
ดูยังไงเนี่ยเนาะ
บัวประกันเลยเนาะว่า
ហើយនោះហែងឆ្អើថាទៅខាងប៉ាអូក្រុមតែចេះហែង
Cái giả nó là chữ này. Nó sẽ biên phục thì rồi.
อ่ามาเจอแม่เอ้ยเนี่ย
มันយកមកចាំនេះសិនទៅ
อืม
បើលក់អលក់យើងជុំឲ្យបាទឲ្យឡើយ
អើយកពីណា
Tao cái mạng luôn.
នេះហើយហូបមកហាទីទៅហាឃើញតែ
អឺឲ្យទៅវាខេវ
นั่นlà hùm về viên đây.
นี่คนบนไลน์คือมือนั้นเนาะมือนั้นบ่พอกันเว้ย
เฮ้ยนี่เอาเป็นวิการกัดมัวเวียมัวหมูเบาดะกัดไทยอันกัดไทยเบาดะทา
อืม
ลายลูกเต้นกัดมัว
Cắt nam miên thế.
ลูกเต้นกัดมัว
อืม
Cắt nam miên thế. Cắt thái là cắt na.
อืม
กัดพวกแร่ฮะ
Ô, rồi không bộ xe.
จังหวะตรอเนี่ย
อืม
Có anh không bộ xe có con tha. Bộ xe
บุ้มจะทำในตรอยน่ะเว้ยนอกแต่หนูปวดแฟ
ซี่กัน
Mất anh chết từ chuột mất cắn nè. Cái con cái rau mất cắn.
เต้ยินเจน่ะตอนเจนนี่ก็ตกเคยไทย
ត្រីក្រមមកជើ
ត្រីក្រមចិត្តមកស្រស់
อืม
นี่គេទៅ ចិត្តតលៃទៅតលៃ អត់
Nói tụ hắn chẳng.
ណា
อู้เผ็ดแน่
ប៉ះគីខ្វះអត្រីជួលតលៃក៏ចិត្តត្រូវគេដេតអស់ មែន អើខឡាំណាប្រាប់អា
กันណាប្រាប់តែយើងចិត្តត្រីក្រមប៉ះគេយិតនោះលុយទៅអ
Vậy
មកជេវាក៏ទឿន
អាណាលុចទៅ
អានេះដឺចិត្តបានរុកនេះដឺនេះវាទៅទៅយកយកយកមកស្ទូចលៀង
ទៅ កំប៉ុង អេតអស់ គ្នា
យកទៅ ហើយมันក៏ ឃើញស្អី នៅណាពីជា លីង បានចេះ
ជន់បុ តទៅលើ
Điện bên là càng.
មានកជាមកហើយ
ជីហេ
จะน้องเห็นจีจะนับผม
ជីកងជេនោះជេអើយអានេះមកជេដល់នោះទៀត
ក៏អាចចុះផងគ្នា
มันចុះទីនៅបួនมันแซมមួយគ្នាទេសែតតផងគ្នា
គឺហ្នឹង
ការមកអញចេះប៉ះគេគេអត់អី
Đặt rồi đặt ra can xuống này này.
ទេ
អូតា
រត់
វាមិន
Đặt rồi
ណៃđưa aiវាមិន តាមការអត់ដែរមិនធ្វើនេះđưa ai ដែរ
Ừ,
ណា
អួខ្លាច
អាអូវាពុះក្នុងក្បាលណាបែកទៀតដែរ
យមកខាយទេយើងតបវាបែកមកហើយវីដេអូ
អូយ
អូអាឈុងនោះ
อืม
នេះមកយកអានោះមកចុក
Ừ đẹp ra nó tập cái vai chuồng.
អោសំលីយកមកចុកនេះ
អាអូនរានទៅងឹបអើ
នេះต้องធ្វើចេះដាក់វាមុននេះ
នេះគឺចេះដាក់វីអារម្មណ៍ដៃវី
กินหมดแล้วใช่ไหม
លូកអារម្មណ៍វាបាទ
មានរុំវាទេនេះរុំលើហើយនៅថា
រុំវាកណៃរុំវាស៊ូវាមិនรู้ថាវានៅតែវានៅតែស៊ូវាក្នុងរូន
យើងនៅ
អាលឺអញវាថាយ៉ាងណាប្រាប់មួលើកែអៀងវាថាទីសល់លឺទេ
เอา
ช่วงអាទីទឹកដោះ
ហ៎
ช่วงអាទីទឹកដោះ
ទឹកដោះហើយ
អ៊ីពីអញនោះហើយអាថាអាអូនអាយុត្រឹបទៅលាកទុកថៃ
អើ
តែវាថាអញចង់លាកទុកអីមិនវាយ៉ាងណាមានឯង
អើស្ងាត់គួយចុះគួយចុះ
មួណាវាយ៉ាងអញវាថា
កាន់ណាខ្លាចគេ
ครับผมพบกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ในพี่น้องสวัสดีครับ